กัด อะไร
เป็นไง
ชอ
เต็มโป๊ดไหมล่ะ
อ
อะไรกันน่ะ
โอ้ยผ้าแตงโมนะจ๊ะ
พา พาแตงโมให้หลานบอก หลาน หลาน หลานครับผมหลานครับ
ไหน ไหน
เอ๊ะอากาศชูหน้าเนี่ยดูตัวยืนอยู่นู่น
ขอดูหน่อย
หนูมายืนนี่การไปยืนนี้อ่ะการไปปิดพัดลมไอ้ตู้เย็นก็ลูก
นี่ โอ้นี่เปิดปิดเปิดตู้เย็นแล้วไม่ปิด
ตู้เย็นแป๊บนึง
เอา
มานี่ไปหยิบ
ไม่ได้ปู่ก็ถ่ายอยู่
ช้อนช้อนเดี๋ยวยาทำอย่างนี้ฮะ
ไหนหันหน้ามาหน่อยเนี่ยสวัสดีหน่อย สวัสดีจ้าเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนนะฮะ
ทำดีดีทำดีสวัสดีจ้าเอาสวัสดีจ้าป่ะ
ถ่าย
ผ้าเลยนะ
ไหนอ่ะ
ขอดูสิ
แดงว่ะ
แดงที่คะแดงแจ้เลยค่ะ
แดงแก่ไหน
แดงแจ้เลยค่ะ
เอ๊ะน่ารักนี่ว่ะ
อันนี้ก็เด็กแต่
ไม่ได้ค่ะ
ยังแต่เลยเหร
เดี๋ยวยาป่ะ
อย่า ย่ากับหลาน
ว่าแม่โอ้โหแม่นไหมเนี่ย
นั่นนั่นนั่นอันดีๆนั่นอันดีๆ
แหม ปะโถ
มีดเลยไปล้อเล่นได้ นะโชว์ฟังหล่อหน่อยเนี่ย
ยิ้มหน่อยสิกัดยิ้มหน่อยสิลูก
เดี๋ยวโชว์ฟังหล่อ เดี๋ยว
ยิ้มฟัน
ของปู่ก็ เดี๋ยวมันก็ขึ้นฟันปู่ก็ขึ้นเหมือนกันฟันการ์ดแหละเดี๋ยวก็ขึ้นฟันปู่
ข้างล่างนะฟันน้ำนมแต่ของปูฟันอะไร
ฟันแท้
ฟันน้ำนมเหมือนกัน
ของปูฟันแท้โอ้โห
ฟันแท้
ฟันแท้หักมันจะขึ้นได้ไงลูก
กิน
ฟันแท้หักก็มีแต่ไส้ฟันปลอมนะ
แตงโมกันครับผม
อ๋อเขาไม่ฟันแท้หักใช่ไหมหรือใส่ฟันปลอม
โอ้ยอย่าพูดงั้นแม่อายแย่เลย
ใคร
แม่ป้าอายแย่เลย
ปลอมที่ไหนมีที่ไหนอ่ะ ที่นี่ไม่มีของปลอมหรอลูก
ไหนยาหนูชอบกินแบบนี้แล้วก็ผ่ามาอย่างเงี้ยอร่อยสุดแล้วแต่ไม่ทำอย่างเงี้ย
เราไม่ต้องทำงานนั้นเลย
นี่เนาะ หลานก็ถ่ายมุมสูงครับผม
อ่ะ
ถ่ายไปเจ็บ
มา
ถ่าย ภาพเบื้องหลังครับผม
ย่าดู
ภาพเบื้องหลังหลานด้วยครับผม
สวย
ถ่ายเบื้องหลังนี่ผม
สวยงามตามท้องเรื่อง ใช่ป่ะการ
มันโตมามันจะสวยเหมือนย่าไหมเนี่ย
สวยเหมือนยาป่ะ
หรือมันจะสวยกว่า
ไม่ใช่ว่าย่าใส่ฟันปลอมนะ
ฮะ
มันจะสวยกว่าแล้วลูก
ไม่ใช่ว่าอยู่จะใส่ฟันปลอมเหมือนย่าเหรอ
อืม หมูว่านเจี๊ยบเลยว่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
แล้วเขาดูเบอร์สี
กินโชว์หน่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
โนอัพโนอัพโนอัพ
อร่อยอร่อย
ว้าว
อร่อยก็ย่าเห็ดหน่อย